ไหนๆก็ได้หยุดแล้วขอเล่นเกมใหม่หน่อยละกัน แต่ก่อนจะเล่นเกมอะขอเปลี่ยนเมาส์ใหม่ก่อน เพราะว่าเมาส์ทำงานก็คงเล่นเกมไม่ไหว ผมก็เลยไปจัดเมาส์ gaming จากแบรนด์ Onikuma มานะ ตัวนี้คือเมาส์ gaming ที่เป็น wireless ในราคา 400 กว่าบาทเท่านั้น คือราคาโคตรจะคุ้มเลย และนี่ก็คือหน้าตาของเมาส์นะ มันมีสีให้เลือก 2 สีไปดูในตะกร้าได้ ตัวสวิตช์เปิดปิดก็จะอยู่ใต้ท้องของเมาส์นะ และตัวหัวของ wireless ก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วเวลาเปิดใช้งานตัวไฟมันก็จะขึ้นแบบนี้นะ อยากจะบอกว่าในงบ 400 คือให้ไฟ RGB มาด้วยก็คือสุดเจ๋งเลย และตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ 2 รูปแบบก็คือแบบ wireless และเสียบสาย แล้วเขายังแถมสายมาให้อีกด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมมาทดลองใช้งานกันดูเลย น้ำหนักของเมาส์ตัวนี้มันจะอยู่ประมาณ 92 กรัมนะ ซึ่งถือว่ากำลังดีเลย และแบตเตอรี่ของเมาส์ก็จะให้มาประมาณ 400 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานยาวนานต่อเนื่องได้ถึง 20 ชั่วโมง และหากเล่นเกมจนแบตหมดสามารถเชื่อมต่อแบบสายแล้วก็เล่นเกมต่อได้เลย Response Rate ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 250 เฮิรตซ์และเมาส์ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อระยะไกลได้ถึง 10 เมตรเลยนะ สามารถปรับ DPI ได้ 5 ขนาดผ่านตัวเมาส์ได้เลย และที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นก็คือเมาส์ในราคา 400 ที่ให้สเปคมาแบบไม่กักเลย บอกเลยว่า Onikuma ทำถึงมาก โอเค